ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกอยู่เสมอว่าทำไมถึงแนะนำให้สวดบทจักรพรรดิเพราะบทจักรพรรดิเนี่ยคือการทรงเครื่อง อ่าพระทรงเครื่องก็คือโพธิสัตว์นั่นเองซึ่งโพธิสัตว์จะต้องผ่านการเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิมาทุกๆพระองค์ เพราะฉะนั้น
ครับ
เมื่อเรานึกถึงจักรพรรดิเนี่ยมันจะมีพลังงานของโพธิสัตว์ทุกๆองค์อยู่ในนั้นด้วย
ครับ
เวลาเรานึกปุ๊บจึงเท่ากับว่าเราน้อมพลังงานโพธิสัตว์มาใช้และด้วยความที่โพธิสัตว์นั้น ท่านยังไม่ได้บรรลุธรรมเนื้อพลังงานท่านยังอยู่รอบตัวเราหมดเลย มันจึงทำให้เราสามารถน้อมมาใช้ได้ง่ายกว่า
อืม ครับ
คนทั่วๆไปก็สามารถน้อมมาได้และโดยตัวปณิธานของโพธิสัตว์เองแล้วท่านเป็นผู้เมตตาเพื่อต้องการช่วยเหลือสัตว์โลก เพราะฉะนั้นปณิธานท่านก็พุ่งมาหาเราอยู่แล้วและท่านก็อยู่ใกล้เราอยู่แล้วเมื่อเราน้อมไปหาจึงทำให้บทจักรพรรดิเนี่ยเป็นบทที่
ครับ
สวดง่ายใช้ได้ผลเร็วค่อนข้างดีสำหรับคนที่ภาวนามากกว่าหลายๆบทอะไรประมาณนี้แต่ไม่ใช่บทอื่นไม่ดีนะทุกทุก